สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับผมในเกม Digimon Adventure นี่ก็เป็นเกมมือถือมาใหม่ของทางแอป x7 Game นะครับเป็นเกมที่จะให้เราเนี่ยจัดดิจิมอน 6 ตัวในการไปตะลุยต่อสู้ตามด่านต่างๆ นั่นเอง แต่ที่เห็นผมจัดมาเพียงแค่ 5 ตัวตรงนี้นะครับเพราะว่าตัวที่ 6 เนี่ยผมยังไม่มี แต่ไม่ต้องห่วงนะครับในคลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนไปทำการสุ่มกาชาหาดิจิมอนมาเติมเต็มทีมให้มันครบ 6 ตัวอยู่ดีนะครับก็ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูการเล่นของเกมนี้กันก่อนเลยแล้วกันนะครับก็จะไปที่ด่านเนื้อเรื่องนะก็เกมนี้จะเป็นเกมที่เราจะสามารถปล่อย auto ก็ได้นะครับหรือว่าเราจะกดเองก็ได้นะ รูปแบบการบังคับของมันเนี่ยก็จะคล้ายๆกับเกม Bleach Immortal Soul เลยนะครับที่ถ้าเกิดว่าเรากดตรงจังหวะแบบนี้เนี่ยมันก็จะมีการออกมาทำ combo perfect อะไรประมาณนั้นนั่นเองนะหรือถ้าใครขี้เกียจนะครับผมก็กดนี่เลยนะครับ auto ไปเลยนะ ตัวเกมมันก็จะทำการโจมตีใช้ skill อะไรต่างๆ ให้เราโดยอัตโนมัติ ส่วนการที่จะใช้ skill ulti ได้นั้นก็ต้องรอหลอดเกจสีฟ้าด้านล่างมันเต็มก่อนนะครับพอมันเต็มแล้วเนี่ยมันก็จะกลายมาเป็นสีทองทองแบบนี้นะ ซึ่งพอมันเป็นสีทองแล้วเราก็จะสามารถทำการกดใช้ได้นั่นเองนะครับแต่ว่าตรงนี้เหมือนว่ามอนจะอ่อนแอเกินไปเดี๋ยวขอต่อสู้อีกสักรอบแล้วกันนะครับผมให้ทุกคนเนี่ยได้ดู skill ulti ของตัวละครสักหน่อยแล้วกันนะว่ามันเท่อลังการขนาดไหนเพราะว่าเกมนี้เนี่ยก็เป็นเกมที่ทำโมเดลดิจิมอนมาได้ค่อนข้างดูดีดูเท่ใช้ได้เลยนะครับเพราะว่าดิจิมอนของเกมนี้เนี่ยมันสามารถวิวัฒนาการร่างได้ด้วย ก็เดี๋ยวตรงนั้นเอาไว้ดูหลังจากนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยขอให้ตัวละครในทีมผมมันทำการโจมตีเพื่อเก็บเกจ ulti ก่อนแล้วกัน แต่ก็ไม่รู้ว่ามอนมันจะยืนอยู่ถึงหรือเปล่าอ่ะเจอที่เป็นระดับบอสสักทีนะครับหวังว่าบอสมันจะยืนรับ damage ไหวนะครับตรงนี้ขอข้ามเลยแล้วกันอ่ะ skill ulti มาแล้วนะครับ ก็จะมีเสียงเอฟเฟกต์แล้วก็มีแอนิเมชันการโจมตีแบบนี้เลยนะอลังการหรือไม่อลังการตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะขึ้นอยู่กับระดับดาวของดิจิมอนของเราด้วยนั่นแหละครับ ตรงนี้น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะบอสใกล้ตายแล้วเอามาดูท่าของบอสกันบ้าง อ๋อต่อยมาเป็นหมัดไฟนะครับหลายหมัดเลยนะแล้วก็มีการใช้พายุไฟโจมตีปิดท้ายด้วยก็จัดว่าเท่มากๆดู ulti ฝั่งผมบ้าง นี่ไงชอบไฟก็เอาไฟไปคืนครับผมเรียบร้อยนะชนะไปแล้ว ส่วนในเรื่องการอัปเกรดตัวละครดิจิมอนภายในเกมนี่เนี่ยก็ทำได้ง่ายๆเลยนะครับการอัปเกรดไม่ยุ่งยากอะไรนะ เริ่มกันที่หน้าแรกนี่นะครับผมก็จะเป็นการอัพขอบตัวละครนะ จากตอนแรกเป็นขอบขาวนะครับถ้าเราหาของมาครบเนี่ยก็จะสามารถอัพขอบเพิ่มมาเป็นขอบเขียวได้แบบนี้ ส่วนด้านล่างอันที่ 2 ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นการอัปเกรดเลเวลนั่นเองนะครับอันที่3เนี่ยก็จะเป็นการอัพดาวนะถ้าเรามีเศษตัวละครซ้ำจนครบตามที่กำหนดเนี่ยเราก็จะสามารถเลื่อนดาวตัวละครได้นั่นเองนะครับผมก็รู้สึกว่าจะตันที่ 7 ดาวนะครับและสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการอัพ skill ให้นั่นเองนะครับก็ถ้าต้องการให้ skill การโจมตีต่างๆมาแรงขึ้นเนี่ยก็สามารถมาอัปเกรดได้แบบนี้เลย ก็เป็นเกมที่เข้าใจไม่ยากใช่ไหมล่ะครับผมแล้วก็น่าจะถูกใจสำหรับคนที่เป็นแฟนๆเรื่องดิจิมอนนะทีนี้เนี่ยเราก็ไปดูวิธีในการดาวน์โหลดเกมนี้กันเลยดีกว่าเผื่อว่าใครสนใจเกมนี้อยู่นะครับสำหรับขั้นตอนในการดาวน์โหลดเกมนี้นะครับผมก็ให้ทุกคนเนี่ยกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปหรือไม่ก็ลิงก์ที่คอมเมนต์ปักหมุดเราก็จะเด้งมาที่หน้าเว็บไซต์หน้านี้ ก็ให้เราเนี่ยทำการกดคำว่า download for Android ไปได้เลย หลังจากเรากด download for Android ไปแล้วนะครับผมเราก็จะได้รับมาเป็นตัวไฟล์ APK ก็ให้เราเนี่ยทำการกดติดตั้งไฟล์ APK เรียบร้อยแล้วเราก็จะได้รับมาเป็นตัวแอป X7 Game อันนี้เลย พอเราได้แอปมาแล้วนะครับผมก็ให้เราทำการเปิดแอป X7 Game ขึ้นมา หลังจากเปิดขึ้นมาแล้วนะครับก็ให้เราเนี่ยไปที่ช่องค้นหานะครับพิมพ์ชื่อเกมว่า Digimon Adventure แล้วก็กดค้นหาได้เลยนะ เราก็จะเจอกับตัวเกมที่ด้านบนสุดอันนี้เลยนะครับซึ่งตัวเกมเวอร์ชันนี้เนี่ยจะมีการแจกคูปองฟรีนะครับผม 648 หยวนทุกวันด้วยนั่นเองนะก็ให้เราทำการกดเข้าไปแล้วก็ดาวน์โหลดติดตั้งให้เรียบร้อย ทีนี้สำหรับคนที่เข้าเกมมาครั้งแรกนะครับตัวเกมก็จะเด้งมาที่หน้าล็อกอินซึ่งผมก็มีวิธีดีๆในการล็อกอินโดยการใช้เป็นแค่ Gmail อันเดียวมาแนะนำนะ พอเราเด้งมาที่หน้านี้นะครับก็ให้เราเนี่ยกดไปที่คำว่าลงชื่อเข้าใช้ ลงทะเบียนด้วยอีเมลเราก็จะเด้งมาที่หน้าลงชื่อเข้าใช้หน้านี้ ด้านบนเนี่ยก็ให้เราทำการกรอกอีเมลที่เราต้องการจะใช้ล็อกอินไปได้เลยนะครับหลังจากกรอกเสร็จแล้ว ให้เรามากดที่คำว่ารับรหัสตรงนี้นะครับมันจะมีโค้ดส่งไปที่อีเมลด้านบนที่เรากรอก ให้เราเข้าไปคัดลอกโค้ดนะครับผมแล้วก็มาใส่ที่ช่องกรอกรหัสตรงนี้ แล้วก็กดเข้าสู่ระบบได้เลย ส่วนถ้าใครที่เข้าเกมมาแล้วตัวเกมยังไม่ได้เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษแบบผมนะครับผมก็แนะนำว่าให้มาเปลี่ยนเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษก่อนแล้วกันเพราะตัวเกมเนี่ยจะมาเป็นเวอร์ชันภาษาจีนถ้าใครอ่านจีนออกก็ไม่เป็นอะไรนะครับแต่ถ้าใครอ่านไม่ออกเนี่ยผมก็แนะนำให้เปลี่ยนเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษโดยการเปิดแอป X7 Game ขึ้นมา เข้าไปที่คำว่าการแปลนะครับเลื่อนมาที่คำว่า patch ตรงนี้นะแล้วก็ให้เราเนี่ยเลือกที่ภาษาอังกฤษไปก่อนได้เลยนะครับเพราะตอนนี้ยังไม่มีเวอร์ชันภาษาไทย กดเข้าไปแล้วก็กดยืนยันตัวเกมจะทำการรีสตาร์ทเกมพร้อมกับเข้าเกมมาเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษให้เราก็มาทำการสุ่มกาชากันดีกว่านะครับก็จะอยู่ที่หน้านี้นะ ซึ่งตู้กาชาของเกมนี้ตอนนี้นะครับจะมีตู้กาชาที่เราจะสามารถใช้ทองในการเอามาสุ่มก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นตู้กาชาที่เราจะสามารถใช้เพชรในการสุ่มก็ได้นะ ซึ่งตู้กาชาทั้ง2อย่างนี้นะครับผมมันจะมีให้เราสามารถมาทำการกดสุ่มฟรีได้นะครับไอ้ตู้ใช้ทองเนี่ยก็จะสามารถทำการกดสุ่มฟรีได้วันละ 5 ครั้งนะ ส่วนตู้ใช้เพชรนะครับเราก็จะสามารถทำการกดสุ่มฟรีได้วันละ1ครั้งนะครับรู้สึกว่าน่าจะทุกๆ 24 ชั่วโมงก็จะสามารถทำการกดได้นะครับก็ตรงนี้ผมมีตั๋วอยู่แล้วด้วยนะ แต่ถ้าไม่มีตั๋วเราสามารถใช้เพชรในการสุ่มได้นะครับก็เดี๋ยวเรามาสุ่มตู้นี้กันดีกว่านะครับผมมาดูกันว่าผมเนี่ยจะได้ตัวละครระดับไหนกลับมาบ้างนะครับผมก็กดไปเลยนะครับ10 ครั้งแรกนะ ตอนนี้ไข่แตกออกมาแล้วมาเป็นเศษตัวละครเพียบเลยนะครับผมแล้วก็ได้มาเป็นดิจิมอนตัวหนึ่งที่มีระดับถึง 4 ดาวเลยนะครับผมร่างแรกน่ารักแบบนี้ผมคิดว่าร่าง EVO น่าจะเท่มากๆเลยนะ เดี๋ยวเราไปกันต่อในรอบที่ 2 ครับ อันนี้ 3 ดาวนะครับผม มาเพิ่มไหมไม่มาเพิ่มนะ สุ่มไม่ได้แล้วนะครับน่าเสียดายเอ้ยแต่ว่าเรามีคูปองฟรีนี่หว่าที่มันมีการแจกให้เราทุกวันนะ เพราะแล้วก็เอาคูปองตรงนั้นมาทำการเติมกันดีกว่านะครับซึ่งคูปองที่เขาแจกเนี่ยก็จะแจกที่ 648 หยวนทุกวันเพราะฉะนั้นผมก็จะจัดแพ็คนี้ในการซื้อเพชรไปเลยแล้วกันก็จะชำระที่0 บาทนะครับเดี๋ยวเราเพชรตรงนี้ไปทำการสุ่มกาชาของเรากันต่อนะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าเราจะได้มากกว่า 4 ดาวหรือเปล่าไปต่อครับ อยากรู้จังว่ามันจะมีดิจิมอนระดับ 5 ดาวให้เราไหมหรือว่าตันสูงสุดที่ 4 ดาวนี้ได้มาเป็น 3 ดาวนะ ไปต่อครับ อันนี้ 4 ดาวนะครับโอ้โหอันนี้ร่างแรกนี่ก็เท่ขนาดนี้ไม่อยากคิดร่าง EVO ร่างสุดท้ายเลยว่ามันจะเท่ขนาดไหนนะมาเป็นสายฟ้าด้วยนะครับต่อยรัวๆเลยนะหรือว่าระดับสูงสุดของเกมนี้น่าจะ 4 ดาวมั้งผมว่า เดี๋ยวลองไปเรื่อยๆก่อนครับอันนี้ 3 ดาวนะ อันนี้เป็นโยนปลาใส่ศัตรูนะครับก็น่ารักดีไปต่อครับ อันนี้ก็ 3 ดาวนะครับมาเป็นรถถังเลยนะ ไปต่อครับผม อันนี้ตัวละครที่มีแล้วนะไปรอบสุดท้ายครับ เอ้ยอันนี้4ดาวนะครับผมเท่สุดๆเลยนะร่างแรกยังเท่ขนาดนี้ผมคิดว่าร่าง EVO น่าจะโคตรเท่นะแล้วก็เป็นการใช้ดาบ lightsaber ด้วยนะครับสุดยอดจริงๆเดี๋ยวเราไปดูตัวละครระดับ4ดาวที่เราได้มาร่าง EVO มันเท่ขนาดไหนกันนะมาเริ่มที่ตัวแรกกันนะครับผมเจ้าด้วงตัวนี้โอ้โหร่าง EVO ทำไมผมรู้สึกว่า ร่าง2มันเท่สุดแล้วครับผมร่าง EVO กลายเป็นด้วงเฉยเลยนะอันนี้ผมคิดว่าร่าง2ดูดีสุดแล้วมาดูเจ้ามนุษย์หมาป่าตรงนี้กันบ้างนะครับผมก็อันนี้ร่างสุดท้ายผมว่าเท่นะเปลี่ยนจากมนุษย์หมาป่าแล้วก็ไปเป็นหมาป่าเต็มตัวแล้วก็กลายเป็นหุ่นยนต์มนุษย์หมาป่าแบบนี้นะครับมีดาบ2อันด้วยมาดูไอ้เจ้าปลาตัวนี้กันนะครับผมคิดว่าร่างสุดท้ายน่าจะเท่แน่ๆเลยเราเท่จริงด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเลือกได้เนี่ยผมเลือกอยู่กับร่างแรกดีกว่าเพราะมันน่ารักสุดแล้วนะมาดูเจ้ารถถังอันนี้บ้างนะครับผมจินตนาการเอาไว้ว่าร่างสุดท้ายเนี่ยจะเป็นรถถังแบบเต็มตัวเดี๋ยวมันจะเป็นอย่างที่ผมคิดหรือเปล่า โอเคไม่ได้ใกล้เคียงกับรถถังเต็มตัวเลยนะครับกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้นะมีปืนพกลูกโม่แล้วก็มีปืนหลายกระบอกมากๆเลยนะครับติดอยู่ตามตัวแต่ร่างแรกของไอ้เจ้ารถถังอันนี้น่ารักดีนะครับผมเป็นเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งอะครับที่ไม่ใช่รถนะน่ารักจริงๆมาดูกันที่ตัวสุดท้ายของเรานะครับเหมือนว่าจะเป็นหนูแล้วก็ถือลูกโป่งนะแล้วลูกโป่งก็มีหน้ายิ้มด้วยมาดูร่างวิวัฒนาการกันอ้าวเดี๋ยวนะ <laughs> ทำไมวิวัฒนาการกลายเป็นสาวน้อยเฉยล่ะกลายเป็นว่าตัวละครที่ผมได้มาทุกตัวตัวที่เด่นที่สุดเนี่ยก็จะเป็นเจ้าหนูตัวนี้นะครับผมจากหนูจากร่างแรกเหมือนจะเป็นหมาปะร่าง2กลายเป็นหนูนะครับร่าง3เนี่ยกลายเป็นคนนะครับผมสวมชุดหมูนะครับผมส่วนร่างสุดท้ายเนี่ยก็กลายเป็นสาวน้อยเฉยเลยกลายเป็นว่าตัวนี้น่าอัพที่สุดแล้วนะครับเพราะอัพไปอัพมาได้สาวน้อยกลับมาเฉยเลยนะก็เป็นว่าสำหรับคลิปในการมาแนะนำเกม Digimon Adventure ก็น่าจะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปแนะนำเกมคลิปหน้าคลิปนี้ก็ต้องขอบ๊ายบายนะครับ